สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย โอ้ คนดีนะ
เพิ่นว่ามาขาย
เอา เกินไปแล้วพ่อ
เมายาแหละ ยาขึ้น ดีดเด้อย่างอยู่บ่เซาเทื่อนี่
เกี่ยวหญ้าข้างทาง
โอ้ ทางบ่ดี
บรรยากาศดีอยู่มื้อนี้ ฝนบ่ตก บ่แดด เย็นสบาย เดินทางไปทางพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย สารคาม จากขอนแก่นไปทางสารคามพุ้นล่ะ ไข่เขา วันนี้ขายไข่เขา ไข่ข้าว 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 ไข่ด่วน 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 ไข่ด่วน
สองสาม
ดงพอง มันหยังน่ะ ไก่ติ อ๋อมันมี
เป็ด
อ๋อ เป็ด
เป็ดท่าข้ามถนนนะ เป็นระเบียบดี เป็ดแถวนั้น ครับ แม่นท่าข้าม
ท่าข้ามบ่พู
บ่ฮู้มันจั่งใด พัฒนาไปของมันเรื่อยๆ คนเห็นคนก็เบรกให้
บรรยากาศยามนี้ยามไฮ่ยามนาเลย ทางนี้ ทางนี้หว่านอยู่ หว่านแล้วก็มี ทางนี้หว่านก็มี หลากแต่ เดี๋ยวเนาะ เดือนหยังแล้ว มิถุนา แต่ปีนี้มาฝนมาหัวปี ปกติมิถุนาก็บ่ได้หลาดว่า แม่นบ่ หลา หลาแน่แล้ว มิถุนาวันที่ 27 แล้ว 27 มิถุนา โอ้ น้ำแช่ปังๆ อยู่ เนี่ยสิหว่านข้าวได้ น้ำหลายปานนี้ ดำเอา
เขาหว่านข้าวต้นมามั้ง
โอ้ ปักมันกล้าไปนี่ติ
หว่าน
เออ
ถอนมาเป็นต้น หว่าน
เขาเอิ้นข้าวหยังก็ ข้าวดึก ข้าวโยน
ถอนเริ่มถอนเลย เต็มเลย
โอ้ โพดสีชมพูมาทางนี้แล้วติบาดนี้ ขยายพันธุ์ทางนี้แล้ว หลามซื่อๆ เด้อทางนี้ บ่แม่น บ่มีข้าวหลามลืมผัว แก้วมังกร 5 โล 100 เริ่มถูกแล้วตอนนี้ หน้าแก้วมังกรแล้ว หน้าแก้วมังกรแล้ว ทุเรียนเป็นไง ทุเรียน 80 บาทนะ ทุเรียนโล 80 บาทนะ แถวในเมือง ในขอนแก่นเฮาอยู่นี่ เกรดเอนะเมื่อกี้นี่ เป็นตาจอดแวะอยู่นี่
โอ้ เมียบ้าน
ฮะ
สิเมียบ้าน เนาใส่รถ
เอากินดูนี่แหม ซื้อกินดูนี่แหม
เออ มีอีกอยู่ข้างหน้าเขาเบิด
มันสิแพงเนี่ย ไปไกลจากขอนแก่น
บ่มีแพง ยังถืก
ซื้อกินตัวนี้นะ อยากกินทุเรียนเนาะ
เกรดเอไว้ที่เขาว่าว่าหั่น
แม่น เกรดเอ 80 บาท เดี๋ยวนี้ทุเรียนมันหลาย
ครับผม อ๋อ รถตำรวจ
BM เด้ BM เพิ่นเด้
โคตรโพดอะ
มื้ออื่นเงินเด้
ฮะ
BM เพิ่นเด้ หนูก็เลี้ยวไปเห็นพอดี พอดีกำลังมา
บ่ธรรมดาเลย รถตำรวจมันเป็นรถเมืองนอกเลย ใส่รถ ใส่ปอร์เช่ ใส่ BM
โอ้ ก็สร้างเขา แซงเขาบ่ได้อยู่เนี่ย
แซงบ่ได้จั่งใด ซุมมันแล่นความเร็วความแรง
เออ เขาไปทะไลโจรเนาะ เขาไปทะไลโจรเนาะ
ธรรมดาเนี่ย
สั่นสิไล่ทันติ
แล้ว
เอา
น้ำท่วมแถวนี้เออ
โจร ว่าสิพานำไปเบิ่งตำรวจอยู่ เลยบ่ได้นั่น เลยไปคนละทางกันแล้ว กลับรถ กลับไปซื้อทุเรียนติ
ว่าซั่นตั๊ว
ติ บ่แน่นอน เดี๋ยวกลับไปซื้อทุเรียน กลับไปซื้อทุเรียน โอ้ ใจถึงพึ่งได้เว้ย บ้านกลับรถมาหยัง พากลับรถไปซื้อทุเรียนพะนะพี่น้อง ไป ไปกันเฮา พาไปกินทุเรียนบัดนี้ ว่าโลละ 80 ท่านไปเบิ่งเขาสิตั๋วเฮาบ่ บ่น่าสิตั๋วหน้าขึ้นป้ายใหญ่ปานนั้น เกรดที่เพิ่นเด้ อยู่ไสละบาดนี้ มาตั้งไกล น้ำไหลแฮงๆ ว่ะ
พ่อมาปล่อยแฮง ห้วยนั่นห้วยนี่ไหลมาโฮมกันหมดแฮง
เดี๋ยวไปฮอดทุเรียนเดี๋ยวสิ ใกล้ไป
กินหลายๆข้างหน้า
นั่นไง มีทางลัดไปหั่น
เดี๋ยวใช้ทางกลับรถพอดีเขา มาขายที่หมองอยู่
นี่ไงโอ้คนก็หลายนะคนหลายอยู่คนหลายอยู่ ใส่ละเม็ดสิใส่เม็ดก่อน
แตงโม หมอนทองหมด
แตงโมกินตลาด
เรียน 59 บาทนี่
ซุ่มเนี่ยระยอง ของระยองเลย59ของระยองมันบ่โอเคไง
โอเค
นั่นละทุเรียนจันทร์น่ะมันจังโอเค ระยองตอนเขาไปถามอยู่หัน79อ่ะนะ79ห้อง69ก็เฮือมื้อนั้นนะ ไปกลับรถมาฮอดแล้วพี่น้องบัดที่นี่ เบิ่งกัน
เอาบ่ ใส่ได้หลายเลย
ดูสิไปดูสิ
เอาหน่วยหน่วยหน่วยไง
อันนี้80
80ครับอันนี้หน่วยนึงเอาเท่าไหร่
อันนี้กิโล80
เท่าไหร่กัน
อันนี้80โลละ80อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
ได้ครับดูทุกลูกครับ
สรุปแล้วได้แล้ว4 โล 7 7
โลละ100ครับผมได้ประมาณ4 โลครับ
ดูหมดเลยครับ
เออบ่อ่อนซ่อนหยังดอกข่อยอ่อนซ่อนแตะข้อพ่อค้าแล้วเด้อ
ขอว่าไม่
ได้มาแล้วพี่น้อง ฮอดรถแล้วอยากแห้งเด้อบัดนี้อดบ่ได้อะบ่อดแท้ๆ บ่อด กินตัว ปอกบานนี่ บ่ได้ขับรถตัวอดปอกกินไปตัว อึ๊บ ซื้อมาเราก็อยากตัว กินตัวบัดทีนี้ จะได้กินบ่ล่ะ อึ๊บ งามอยู่ กิโลละ100นะคะนี่ นักเรียน ทุเรียน คือนี่ว่าแม่นทุเรียนจันทน์พี่น้อง ทุเรียนระยอง ทุเรียนระยองสิบ่แซ่บคือทุเรียนจันทน์นะ ทุเรียนจันทน์สิแซ่บกว่า
จันฮี จันฮีแซ่บกว่าติ
จันฮีแซ่บกว่า ทุเรียนจันทน์แซ่บกว่าหมู่ แต่ว่าศรีสะเกษว่าน่ะ เขาก็ว่าแซ่บเลย ทุเรียนภูเขาไฟ กินมันบ่แห้ง จันฮิ ระยองฮิสั้น จันฮิยาวนะ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา เอา หลังจากได้กินทุเรียนอิ่มหนำสำราญแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อิ่มหนำสำราญบักคักแล้ว กินฟุ้งเต็มรถอยู่บัดทีนี้ เดินทางต่อปื๊ด ฝนตกบักแฮงเมื่อคืนน้ำไหลหลวดๆ อยู่ ตกคักตกแน่
โอ้
ตกแฮงพุ้นน่ะ เบิ่งข้างทางยังนั่นอยู่พุ้นน่ะ ทางพุ้นเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนเด้นี่ พุ้นไหลอยู่ลวดลวดลวดอยู่พุ้นน่ะ ว้าย จื้นหมด
ถนนขาดต้น
ตกแฮงเมื่อคืน เต็มทุ่งเต็มท่าเลย พุ้นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก็ว่า โอ้ ตกแฮง ตกแฮง ตก 4 ทุ่มกว่าจนว่าฮอดตี 1 ว่าซั่นว่า เดินทางต่อไม่รอแล้วนะ นั่นนี่ เปรี้ยว โอ้ย น้ำเต็มทุ่งเต็มทางเนี่ย ขาวอากลางเลยน้ำมา
ตกครับ
ตกเป็นบริเวณกว้าง แต่ว่าบ้านเฮาบ่ตกแฮง
โอ้ย เรียบร้อยแล้ว
กินหน่อยๆ นึง กินหน่อยๆ นึงเนาะ พี่ฉันกินหลาย
ซัลเฟอร์ กำมะถันซัลเฟอร์
ใส่อยู่ใส่ก็เฮ็ดแต่ถนน โอ้ บ้านทหารบ่หลังนี่ อ่ะ ฟ้าวเฮ็ดเด้อ ฝนสิมาก่อนเด้
บ่มีผ้าพลาสติกคลุมไว้ สบายสบาย
โอ้ พุ่นน่ะ เขาเจ้าลอกอีหยังพุ่นน่ะ มันก็คนทวนอยู่ ลอกหนองหยังอยู่เนาะทางพุ่น โอ้ย เบิ่งแน่น้ำแหม น้ำเต็มนำข้างทางข้างถนนอยู่
น้ำใหม่ๆ เด้นี่
ฝนเมื่อคืน ฝนเมื่อคืน
ตกคักป๊าด
ฝนเมื่อคืนนี่
คันสวยขนาดนี้ ชุ่มฉ่ำ น้ำ ชุ่มฉ่ำ ยังขนาดนี้อยู่นี่ แสดงว่าเมื่อคืนตกคัก
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เป็นโศกจึ้งปึ้งหมดแล้ว พุ่นไหลลวดๆ อยู่พุ่นน้ำแหม ไหลทันได้แล้วอยู่ ห่วย มันไหลมาแต่ไสกระดอกกระเดียแต่พุ่น ขาวอากลากอยู่ น้ำท่วม โอ้ ฝนดีเว้ย มันใกล้ฮอดศูนย์แล้วติ เตรียมวิ่งไปสอนหยังเนาะ นอนนั่น <coughs> ไประวังหันจักรยาน ได้วิ่งใส่หน้าจักรยานไปแล้ว น้ำหลายปานนั้น
โอ้ย น้ำท่วมก็บกลงทั้งหมด
กำลังทำความสะอาดหน้าโรงเรียนเพิ่น พานโรงบ่
มีบ้านอยู่มาเฮ็ดเด้อ คงสิ
<laughs> ต้องมันภารโรงแล้วบัดนี้ หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนก็ต้องมันภารโรง
ภารโรง
ภารโรง
เฮ็ดไปคุยไปหยุดไป ตัวสไตล์ภารโรง
โอ้ ก็เท่านั้นแล้ว สิฟ้าวไปหยัง เดี๋ยวเด็กน้อยนักเรียนก็มาซอยหั่นตั๊ว